ตรงนั้นต่ำสุดแล้ว
ตรงนี้ทำอะไรอยู่อะ
อะไรครับ
ทำอะไรอยู่ตรง
อ๋อรออะไรผู้การใช่ไหม
ครับ
ไม่รอยังไม่ได้ไม่งั้นขนของได้อีกรอบแล้วรอเข้ากับท่านปกครองก็บ้าง
อืม
ท่านก่อน
ครับ
น้ำมันเชี่ยว
โอ้ย
ถ้ามีน้ำเรือเข้ามา
ไหลก็ไหลนี่ไง
เนี่ยมันปกติ
ไหลอย่างนั้น
ย้ายมาปีแรกผมก็เจอน้ำท่วมแล้วปี45
มาหรือยัง
ผมว่าพี่ไปรอบ
ไอ้จับให้ไอ้เด็กเป็นคนเอาให้เอง
เอาเนี่ยมาบนบันไดไปได้ไหม
อย่าล้มเลย
ลงมันก็ได้ซักไหมเห็นไหมเนาะ
โอ้ยอย่าเห็นบ้ากัน
ลอยหาย
เมื่อวานที่มีภาพอยู่
เนี่ย
มากหรอก
อันนั้นเราบอกอยู่นี่หรอว่า ไปเอื้นก็ได้นี่หรอว่าในคนซอยนี่
เอารถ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 
คนนี้สบาย
ไปกันสบายมากนิ่ม
แล้วอันนี้จะมีวันนี้
เราก็ต้องหันหน้าไปทางนี้ดิผมต้องหันหน้าไปทางนี้ดิ
เอาเรือทหารไปเอามาแล้ว
ไปทหาร
ยิ้มด้านนู้นก็ได้ยิ้มด้านนู้นก็ได้ ก่อนที่จะไปลงที่นาข่า
ดีค่ะ
ต้องทนอีกสัก2 วันนะฮะ มาดูแล้วน้ำไม่ขยับเลย ห้องน้ำเข้าได้ไหม ทำไงดีอ่ะก็ใส่ถุงใส่ถุงดำไว้ก่อน
แต่เมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาค่ะ
ค่อยเดินนะปพนะ อันนี้ของมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทย มาในนามนายกหมดนะ นายกสั่งมาท่านนายกประยุทธ์สั่งมา
หิ้วกันเลยหิ้วกันเลย
อันนี้ของ สายชาตินะของพระราชินีกับพระเทพ
ไม่ใส่เรือ